สวัสดีแฟนมวยช่อง ตี๊ฟตระกูลมวยทุกช่องทางครับอยู่กับผมแอดมินบังล็อตครับ พาแฟนๆมาดูมวยคู่ที่เอกของรายการครับศึกมวยไทยพันธมิตร ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับเป็นการปะทะระหว่าง ชลสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์กับฝ่ายแดง น้ำเงินนี่เพชรเอกเกียรติจำรูญ คู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับ จะจบแบบไหนครับ คยคยสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์ครับฝ่ายแดงครับวัย ยี่สิบหก ปีครับ จากอำเภอคาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยท่าแซะยาสัตว์ครับจังหวัดชุมพร ผลงานสามฟอร์มล่าสุดของกางเกงสีแดงครับ ชนะคะแนนขุนไก่ สอวังเสือแพ้คะแนนเพชรมาวินสิงห์มาวิน ไฟล่าสุดยังแจ้งเกิดไม่ได้ครับแพ้คะแนน ขออภัยครับ ไฟล่าสุดกลับมาแจ้งเกิดได้ครับ เอาชนะ ที เค โอ ยกที่สามครับเพชรมาวินสิงห์มาวินครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศแห่งนี้นะครับเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ต่อกรเขาวันนี้ครับเพชรเอกเกียรติจำรูญครับวัย ยี่สิบแปด ปีครับ จากอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ปัจจุบันนี้เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติจำรูญครับจังหวัดสระบุรี ผลงานสามฟอร์มล่าสุดของกางเกงสีน้ำเงินครับ ชนะ ที เค โอ ยกที่สี่เจ้าขุนทองนอสีพึ่งที่จังหวัดสระบุรี แพ้คะแนนเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวง ปู่สวงที่เวทีมวยเจ็ดสี ไฟล่าสุดครับ ชกกับทางด้านปตักหินซินพีมวยไทยครับคู่ชกเขาโดนไล่ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ความได้เปรียบก่อนชกคู่นี้ครับแอดไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพักยกติ๊บมวยครับให้กางเกงสีแดงครับได้เปรียบ เจ็ดสี่ นี่ครับ ใน ใครจะเหนียวกันครับรูปร่างได้เปรียบกว่าชัดเจนครับทางด้านชลสิทธิ์ครับ สับศอกซ้ายสับศอกซ้ายคือไล่แขนตั้ง ขวางหน้า วัดกันที่สภาพร่างกายเลยครับระบบหายใจ แล้วก็หัวจิตหัวใจใครจะดีกว่าสับศอกซ้าย ยัดเข่าซ้าย เสียบเข่าขวายัดเข่าขวา และหมดยกที่สามครับเดี๋ยวพักกันน้ำสักครู่ ตามความมันกันต่อเกมที่ยกที่สี่ครับคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยพันธมิตร ชลสิทธิ์ ฝ่ายแดงครับน้ำเงินดีเพชรเอกเกียรติจำรูนตลาดหลักทรัพย์ก่อนเปิดตัวยกที่สี่ครับไอไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพักยกที่มวยครับ ก็ยังอยู่ที่มุมแดงครับขยับได้เปรียบอยู่หกช่วงตัว ยกนี้ครับจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับเพชรเอกครับเบียดเข้าไปครับยัดเข่าซ้าย ยัดเข่าซ้ายหมัดขวาคืนเข้าในตั้ง เสียบเข่าขวาสับศอกขวา ยัดเข่าขวาไล่แขนเด้งเข่าขวา ยัดเข่าขวาเด้งเข่าขวาคืน ไล่แขนยัดเข่าขวาแล้วก็โดนบิดทิ้งลงไป โอ้น่าเสียดายกำลังจะมากำลังจะมายังมีเวลาครับเพชรเอกลุยต่อสับศอกซ้ายยัดสับศอกซ้าย เสียบเข่าซ้ายเด้งเข่าซ้าย ยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายเด้งเข่าขวาและโดนปิดทิ้งลงไปอีกครั้ง เอาละครับ ฟันศอกซ้ายขวาง ตั้งยัดเข่าซ้าย เสียบเข่าซ้ายเพชรเอกยัดเข่าขวาแล้วก็โดนทิ้งลงไปนี่ครับ เอาละครับเดินทำได้ครับ หมัดขวาลงลำตัวไล่แขนเสียบเข่าขวาสับศอกขวา เด้งเข่าซ้าย ล็อก หมดหรือเปล่าอย่ายุบอย่าย่นเลยนะครับเสียบเข่าขวา กลางอากาศตอนนี้นี่เหลือเพียงสองรองเท่านั้นครับ เบียดเข้าไปครับเพชรเอกหมัดขวาลงลำตัวไล่แขนตั้งเด้งเข่าขวา เสียบเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายชลสิทธิ์ โอ้โห เอาละครับไปรับเยอะๆไม่ดีครับบรรยากาศเสียงเชียร์นี่รอเขาอยู่ครับทางด้านมุมน้ำเงินนี่เพชรเอก บรรยากาศดีกว่าครับเพราะเป็นรองครับเด้งเข่าขวายัดเข่าขวาแล้วก็โดนทิ้งลงไปอีกครั้ง สับศอกซ้าย แล้วทิ้งลงไปอีกครั้งโอ้โหเอาคืนบ้างครับเพชรเอก ตั้งตั้ง เด้งเข่าขวาเอาละครับสนุกแบบนี้ครับชิงดำครับยกห้า เบียดเบียดเบียดแข้งขวา แล้วก็หมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่มาตามความมันกันต่อเกมเวทียกที่ห้ายกสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการ โซสิทธิ์แดงน้ำเงินเพชรเอก โอ้มีประเด็นนิดหน่อยเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ เมื่อ หมดยกที่สี่ที่ผ่านมาครับโอ้โหเซียนมวยนี่ไม่พอใจกรรมการครับถึงกับขว้างขวดน้ำครับ พยายามจะกดดันกรรมการครับต้องดูยกนี้ครับ เกมจะออกมาในรูปแบบไหนครับ ตลาดครับกลับมาตัวยกที่ห้ายกสุดท้ายครับไอไลไทเกอร์เจ็ดหนึ่งมวยพักยกที่มวยครับพลิกกลับมาอยู่ทางด้านมุมน้ำเงินครับได้เปรียบเจ็ดสี่ สถานการณ์ยกที่แล้วทำได้ดีกว่าขยันออกอาวุธกว่าครับสถานการณ์เลยพลิกมาอยู่ทางด้านมุมน้ำเงินครับ เด้งเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้าย แข้งขวา จัดเข่าขวา โอ้โหหมดช็อตไปดื้อๆครับทางด้านชลสิทธิ์ อาแซยาสัตว์ครับ โอ้สถานการณ์ได้เปรียบมาสี่ยกกว่าๆครับ ได้เปรียบสามยกกว่าๆครับปลายยกสี่นี่มาแผ่วครับ แล้วก็บรรยากาศเสียงเชียร์นี่เพชรเอกนี่ดีด้วยครับแข้งขวา อ้าว อ้าวจะจบแบบนี้หรือเปล่าครับโอ้โหปีเล่นกองรัวนาทีสุดท้ายครับลุยต่อยังมีเวลาครับชลสิทธิ์เบียดเข้าไป ยัดเข่าซ้าย เสียบเข่าซ้ายแล้วก็บิด เสียบเข่าซ้าย เอาครับโอ้โหต่างคนต่างมั่นใจแล้วตอนนี้ครับ แฟนมวยทางช่องครับที่คิดเห็นยังไงกับมวยคู่นี้คอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้ครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับแฟนมวย มาดูบรรยากาศหลังเกมคู่เอกนำรายการครับศึกมวยไทยพันธมิตรครับ หมดยกสุดท้ายครับ ลุ้นไปพร้อมๆครับว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับระหว่างชลสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์ครับแดงน้ำเงินเพชรเอกเกียรติจำรูน ทำการเก็บไปคะแนนใบที่หนึ่งครับ ใบที่สอง ใบสุดท้าย หันไปที่มุม น้ำเงินครับเป็นเพชรเอกเกียรติจำรูนครับพลิกกลับมาเอาชนะคะแนนชลสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์ไปแบบสนุกสุดมันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมมรดาพิพาทกันใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ